ถ้าฉันแต่งงานกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนล่ะ โดย คิว แจ็กสัน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ เขารักฉัน เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ทั้งเอาใจใส่ ห่วงใย มีน้ำใจ และใจดี เขาเคารพความเชื่อของฉัน และมาโบสถ์กับฉันอยู่หลายครั้ง จริงๆ แล้ว เขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่ฉันต้องการในคู่ชีวิต ยกเว้นความจริงที่ว่า เขาไม่ใช่คริสเตียน แต่ความคิดที่จะยอมหยุดความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ เพียงเพราะเหตุผลเดียวนี้ ทำให้ฉันใจสลาย ยิ่งเราคบกันนานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้หัวใจฉันสลายมากขึ้นเท่านั้น คริสเตียนหลายคนที่เคยรักกับคนที่ไม่ได้มีความเชื่อเดียวกัน จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงการต่อสู้ที่ทำให้เสียใจอย่างรุนแรงนี้ ด้วยหลักการง่ายๆคือ อย่าเข้าเทียมแอก หรือผูกพันกับคนที่ไม่เชื่อ มันยิ่งยากที่จะทนไหวเมื่อหลักการนี้ต่อสู้กับคนที่เราห่วงใยมากเป็นพิเศษ เมื่อสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดกำลังพาเราข้ามเส้นที่ดูเหมือนจะโหดร้ายนี้ เมื่อหลายปีที่แล้ว ฉันเคยอยู่ตรงจุดนั้น ความสัมพันธ์ของเรากำลังเบ่งบาน โดยเริ่มจากมิตรภาพที่ไม่มีพิษมีภัย ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะกลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก แต่สุดท้ายมันก็เป็นเช่นนั้น ถึงแม้จะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่เรามีร่วมกัน ความปรารถนาที่ฉันอยากมีอนาคตร่วมกับเขา ฉันรู้ว่าฉันมาถึงจุดที่แม้ว่ากำลังคบกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียน ฉันจะไม่ และฉันไม่ควรจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้มีความเชื่อเดียวกัน ในช่วงเวลานั้น ฉันเชื่อว่าการแต่งงานกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนคือความบาป และเมื่อฉันย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ความสัมพันธ์ของเราก็มาถึงจุดจบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และหลายปีต่อมา ฉันได้เข้าใจว่า ฉันควรจะคิดให้น้อยลงว่า การแต่งงานกับคนไม่เป็นคริสเตียนนั้นคือความบาป หรือว่าฉันหลีกหนีอะไรมาได้บ้าง แต่ฉันควรจะลงทุนมากขึ้นกับการตัดสินใจ จากตัวตนของฉันในฐานะลูกสาวที่รักของพระเจ้า ฉันไม่ได้เสียใจที่ความสัมพันธ์ของฉันกับเขาที่ไม่เป็นคริสเตียนนั้นจบลง แต่ฉันเสียใจเพราะเหตุผลที่ฉันได้ให้กับตัวเองและกับเขาในการยุติความสัมพันธ์ในความคิดของฉัน มีช่องที่ระบุว่าคริสเตียนและคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของฉันจะต้องถูกติ๊กในช่องนี้ แต่การหาคู่ชีวิตที่ดีไม่ใช่การหาคนที่ติดฉลากที่ถูกต้อง เมื่อเปาโลได้ถามคำถามว่า สิ่งที่ผู้เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อมีเหมือนกันคืออะไร ในพระธรรมสองโครินธ์ เปาโลพยายามชี้ให้เห็นถึงความไม่เข้ากันระหว่าง คนที่เลือกจะวางชีวิตและการตัดสินใจไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า กับคนที่ยังกุมชีวิตของตนเองไว้แน่น ถ้าคริสเตียนจะเข้าสู่การรวมเป็นหนึ่งที่สนิทลึกซึ้งเช่นการแต่งงาน ทั้งคู่จะต้องเห็นพ้องว่าใครมีสิทธิ์นำชีวิตและการแต่งงานของพวกเขา ถ้าฉันพยายามจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ฉันอาจได้แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่คริสเตียน ไม่มีอะไรรับประกันว่าการแต่งงานนี้จะทำลายตัวมันเอง บางทีเราอาจจะพยายามอดทนต่อภาวะตึงเครียดของการจับคู่ที่ไม่เท่าเทียมและยังแต่งงานกันอยู่ แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากเมื่อเวลาผ่านไป และความท้าทายต่างๆโผล่ขึ้นมา ฉันได้เห็นถึงปัญญาในคำเตือนของเปาโลอย่างชัดเจนขึ้น แฟนหนุ่มของฉันสามารถรักฉันด้วยกำลังที่เขามีเท่านั้น และความท้าทายในชีวิตที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบความแน่วแน่นั้น เขาจะไม่สามารถมองไปยังพระบิดาที่เรารักและแสนดี เพื่อจะเรียนรู้วิธีที่จะรักฉัน เมื่อเขาอ่อนแอเกินไป หรือไม่มีแรงที่จะทำด้วยตัวเอง เมื่อเรามีข้อถกเถียงถึงงานที่จะเข้ามา เวลาที่จะสร้างครอบครัว วิธีการใช้เงินของเรา หรือเวลาต้องให้เงินแก่คนที่เดือดร้อน เราจะหันไปหาคำแนะนำในทิศทางที่แตกต่างกัน เขาคงเลือกที่จะพึ่งพาสติปัญญาที่ได้รับจากโลกนี้ ซึ่งบางครั้งอาจขัดแย้งกับปัญญาที่ดี สงบสุข อ่อนน้อม และไม่ลำเอียง ซึ่งฉันหวังจะพึ่งพาจากเบื้องบน ยากอบบทที่สามข้อสิบเจ็ด เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อความยืดหยุ่นของฉันอ่อนตัวลง และความเหนื่อยล้าจากความเห็นที่ไม่ตรงกัน และความขัดแย้งได้เข้ามา มันคงจะกลายเป็นการต่อสู้ในทุกๆวัน เพื่อฉันจะให้ความสำคัญกับความเชื่อของฉันก่อน ถ้าความสัมพันธ์ของฉันกับพระเจ้าอ่อนแอลง และฉันห่างจากสติปัญญาของพระเจ้าที่ชี้นำ ฉันอาจจะยอมละทิ้งความเชื่อของฉันไปเลย ด้วยหวังว่าชีวิตคู่ของฉันจะมีความสุขอย่างที่จับต้องได้ อย่างไรก็ตาม รางวัลชั่วคราวที่ฉันจะได้ต้องแลกมากับการสูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด ที่ฉันจะมีคือ การได้รู้จักและรักพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฉัน และการพบความยินดีในความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพระองค์ ในอีกด้านของการอกหักครั้งนี้ ฉันได้เติบโตขึ้น เพื่อจะยึดมั่นคำเตือนในพระธรรม สองโครินธ์บทที่หก ข้อสิบสี่ ตามที่ข้อพระคำเป็น คือพระคุณของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพระเมตตา การปกป้องที่ฉันไม่สมควรจะได้รับ พระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้คุณ และฉันในการเลือกคนที่เราจะผูกพันตัวเราด้วย เพราะพระองค์ต้องการจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา และสิ่งที่ดีที่สุดคือ สิ่งที่กระตุ้นให้เรารู้จักและรักพระองค์มากขึ้น ถึงแฟนหนุ่มที่ไม่ได้อยู่ในช่องคริสเตียน ฉันขอโทษด้วย ฉันหวังว่าฉันจะสามารถอธิบายได้ดีกว่านี้ ถึงความรักของบิดาบนสวรรค์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา อย่างอุดม และต้องการอย่างลึกซึ้งของฉัน ที่อยากให้ชีวิต และการแต่งงานที่อาจเกิดขึ้น เป็นของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เพื่อให้พระองค์ปั้น ตกแต่งและนำทาง สำหรับคริสเตียนที่ได้แต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อแล้ว พระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับคุณด้วยเช่นกัน และฉันหวังว่าคุณจะพบกำลังที่จะถวายเกียรติแก่พระเจ้าด้วยการรัก และการอธิษฐานอย่างสัตย์ซื่อ ด้วยความสุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่สงบ ฉันหวังว่าคุณจะอธิษฐานอย่างไม่ลดละ ให้คู่สมรสของคุณยอมมาหาพระองค์ สำหรับคริสเตียนที่เป็นเหมือนฉันอยู่ ระหว่างทางเลือกที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ฉันเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของคุณ ซึ่งมันไม่ง่ายเลย ฉันหวังว่าเมื่อคุณแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้า คุณจะรู้สึกติดสนิทกับพระองค์ และคุณจะระลึกถึงความรักที่เพียงพอและสมบูรณ์แบบของพระองค์ที่มีให้คุณ ฉันหวังว่าพระเจ้าจะทรงนำคุณด้วยสติปัญญา และคุณจะได้รับสันติสุขจากพระองค์ ฉันหวังว่าพระองค์จะทรงประทานถ้อยคำ เพื่อคุณจะสามารถเป็นพยานถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์แก่คนอื่นๆรอบตัวคุณ เมื่อคุณมอบสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณ ความสามารถของคุณ ความคิดของคุณ ความกลัวของคุณ และแน่นอน รวมถึงทุกความสัมพันธ์ของคุณ มอบไว้ในพระหัตถ์ของช่างปั้นผู้ยิ่งใหญ่ และวางใจในพระองค์ ที่จะทรงปั้นทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม